สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว วันนี้จะพาแอดมินเพจไป เปลี่ยนซิมเปลี่ยนโทรศัพท์ ขยับเบอร์กันใหม่ก่อน เพราะไม่ไหว ปิดเทอม ใหญ่หัวใจว้าวุ่นนี่ ยุ่งเกี่ยวกับโทรศัพท์นี่เชฟ ต้องขยับให้เขาหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว ทำคลิปลง YouTube นี่ไม่ได้เลยเพราะว่าเชฟใช้ กล้องตัวนี้เนาะ ถ่าย ทำคลิปตัดต่อคลิปเนาะเขาก็ป่วนอยู่เอาเล่นเกมบ้างเล่นอะไรบ้าง แล้วก็ค่าโทรศัพท์เดือนนี้ก็หมดไปเยอะอยู่ ก็เลยว่าต้องขยับให้เขาเปลี่ยนมาใช้แบบระบบเติมเงินดีกว่าเพื่อมันจะได้ไม่ว้าวุ่นเท่าไหร่ เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันกับเชฟครับไปที่ห้างดูซิว่าเชฟจะถ่ายคลิปได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกัน กับอากาศ เข้าใกล้เมษา เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ มา <coughs> ประเทศไทยเราแวะมาเที่ยวที่เชียงใหม่ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับรับรองสนุกแน่เชียงใหม่นี่ สุดยอดครับ ไปครับ ออกเดินทางไปเที่ยวกันไปเที่ยวห้าง ไปตากแอร์เย็นๆครับ ไปกับเชฟโหน่งกินเที่ยว เอาแอดมินเพจไปด้วยครับ เดี๋ยวไปหาซื้อเบอร์สวยๆให้ เพื่อ จะได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งช่วง สงกรานต์นะครับ ช่วงปีใหม่เมืองคงจะได้ม่วนหน่อย ถ้าอันนี้โอ้บ่ถูกหวยปีใหม่เมืองนี่ ให้เหนื่อยเลยเนาะ สตางค์นี่มันโตเสาะยากขนาดอ่ะ เดี๋ยวเชฟก็จะถ่ายให้ดูนิดหน่อยเนาะในห้างแล้วก็ จะ ไม่ให้โดนเด็กๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโดนเด็กๆเดี๋ยวเชฟกลัวโดนแบนนะ ไม่ไกลครับห้างอยู่ใกล้บ้านเชฟเนี่ย ตอนนี้ก็เข้าฤดูร้อนเต็มที่เลยนะครับดอกไม้ไอ้นี่ก็บานสีเหลืองอร่ามฉ่ำเฉบเลย อากาศก็ร้อนมากแล้งมากปีนี้ เขาไปเล่นน้ำกันแล้วนะครับ ที่เขื่อนแม่กวงอ่ะ เขื่อนแม่กวง <coughs> เขาปล่อยน้ำออกมา แล้วเขาก็มีการขายของแล้วก็มีแม่ค้าแล้วก็ พาเด็กๆไปเที่ยวกันเยอะแยะเลย เชฟก็คง ไม่ไปไหนมั้งปีนี้เพราะว่าเชฟก็ เวลาจิบน้ำกระเจี๊ยบแล้วไม่อยากออกไปไหนนะ คือเรา ไม่ชนเขาเขาจะมาชนเราเนี่ยมันจะซวยครับ ไปต่อครับยาวไปยาวไปครับ ขออภัยเสียงแอร์ด้วยนะครับ กล้องมันอยู่ตรงท่อแอร์พอดีอะ ชมวิวบรรยากาศข้างทาง ไปครับ ใครมีโปรแกรมไปไหนหรือยังครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ถ้ายังไม่มีเชฟเชิญนะครับ มา going to Thailand and going to เชียงใหม่เชียงใหม่ Thailand ครับ รับรองสนุกสนานแน่ครับ คือเมืองนี่รับรองครับ เพื่อนๆมาแล้วไม่ผิดหวังเลย แต่ต้องจองโรงแรมจองอะไรล่วงหน้านะครับถ้าไม่จองอ่ะ แล้วก็ walk <coughs> in เข้ามานี่ ลำบากครับ โรงแรมนี่จะเต็มหมด เชฟก็ปล่อยให้เด็กๆเขาไปเที่ยวกันนะครับ เชฟก็จะหาอะไรอร่อยๆทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วก็ นั่งจิบน้ำกระเจี๊ยบ อยู่แถวบ้าน กับบรรยากาศร้อนอบอ้าวนะครับ ปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นนะครับ ไม่ต้องทำอะไรกันละ นี่ก็ยังมีโปรแกรมนัดเที่ยวกันอยู่นะครับไปเที่ยวน้ำตกนะครับยังอันนี้กันอยู่นะครับ ต้องรออันนี้ก่อน ถ้าบอกป้าไปเนี่ยป้าจะต้อง ไม่ลงเล่นน้ำนะ เพราะว่าป๊าเคย แอร์เย็นๆแล้วป๊าจะง่วงไง เดี๋ยวเชฟดูนะครับว่าจะถ่ายได้สักแค่ไหนนะครับ ในห้าง ถ้าถ่ายได้ไม่เยอะก็เชฟก็ขออภัยด้วยนะครับ กลัวมันติด เด็กๆนะครับ ตอนนี้เชฟก็มาถึงห้างแล้ว เชฟก็เลยว่าเพื่อความปลอดภัยเชฟจะ ไม่เอาโทรศัพท์ถ่ายในห้างดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะไปโดนใส่เด็กๆแล้วก็จะนี่ เพื่อ safety แล้วเดี๋ยวเอาไปถ่ายโซนอื่นหรือว่าไปที่ตลาดกันนัดแล้วก็ค่อยไปถ่ายกันเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็มาธุระเชฟก็มาธุระหลายที่เนาะ ก็เลยมาดูธุระที่ แมคโครสาขา อันนี้เขาเปิด ออฟฟิศของ โทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งเนาะเชฟก็จะมาเคลียร์กับเขาหน่อยเรื่องค่าใช้จ่ายของแอดมินเพจเนี่ย เพราะเดือนนี้ยอดมันสูงมาก ก็เลยต้องมาจัดการเคลียร์ให้เขาด้วยหลายๆอย่างแต่เชฟจะไม่ให้แอดมินเพจไปนะเดี๋ยวเชฟจะไปคนเดียว ก็ไปนู่นอะ บริษัทใหม่ตรงนู้นอะบริษัทเก่าแหละแต่เขามาเปิดออฟฟิศใหม่ เดี๋ยวเชฟเข้าไปทำธุระอาจจะถ่ายให้เพื่อนดูได้แค่นี้เนาะ ตอนนี้เชฟก็ทำธุระเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเชฟจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เพราะว่า มาเคลียร์เรื่องโทรศัพท์ให้แอดมินเพจเนาะแล้วก็แยกเครื่องกันใช้เลยเพราะว่า มาดูรายละเอียดแล้วก็ ให้เขาเคลียร์ส่วนเกินที่มันอันนี้มาให้แต่ก็ไม่ได้เงินคืนนะครับเชฟก็บอกว่า ไม่เป็นไรแล้วก็ตัดส่วนที่มัน มีปัญหาได้ออกไปให้ เชฟหน่อย แล้วก็เรื่องมันจะได้จบแล้วก็ของแอดมินเพจเชฟก็แยกซิมให้เขาแล้ว ตอนนี้ธุระทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเชฟก็ happy สงกรานต์นี่ก็คงได้เที่ยวกันแบบสนุกสนานเฮฮาหน่อยก็ปล่อยเขาเที่ยวเต็มที่เพราะว่าของเขาก็เป็นระบบเติมเงินไปละ ทุกอย่างก็จบถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันเนาะแต่ปัญหาทุกอย่างมันก็ค่อยๆแก้ใจเย็นๆแล้วมันก็แก้ได้ ตอนนี้เชฟก็เรียบร้อยละเดี๋ยวเราไปเที่ยวกาดนัดกันนะครับเที่ยวแบบสบายใจสไตล์เชฟโหน่งครับ ไปครับ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ ไปที่ ตลาดกาดนัดนะครับไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินหน่อย หรือว่าไปหาซื้อ วัตถุดิบ เผื่อมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูทาง YouTube เนาะ มันก็ มาช้าหน่อยเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับ เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนกับ มันต้องลงทะเบียนให้มันถูกต้องเนาะเพราะว่า ไอ้ พวกคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันมีปัญหามากก็เลยจะเรื่องมากนิดนึง ก็เปลี่ยนเบอร์แล้วก็ทำธุรกรรมหลายอย่าง เดี๋ยวยังไง ไปต่อกันเลยครับ ตอนนี้เชฟก็มาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว เดี๋ยวเชฟจะแวะลงซื้อของนิดหน่อย แล้ว เดี๋ยวเชฟจะไป เที่ยวตลาดกาดนัดต่อ โน่นมันอยู่ตรงโน้นกาดนัดอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกาดนัดกันต่อ เดี๋ยวเชฟแวะซื้อของแป๊บเดียว เชฟมาถึงกาดนัดแล้วครับเดี๋ยวเชฟก็จะหาซื้อของ เล็กๆน้อยๆติดมือแล้วก็ เดี๋ยวเชฟจะกลับบ้านเลยครับ เพราะ วันนี้มาสายละ เชฟก็จะหาดูอะไรที่แบบ กินได้ง่ายๆ ตอนนี้เชฟก็ได้ของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเชฟก็จะเดินทางกลับกับแอดมินเพจเนาะ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังเชฟจะมาถ่ายคลิป จริงๆเชฟก็ถ่ายคลิป กันนั้นนี่ไป แล้วหลายรอบเนาะเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูในอันนี้ดูเพราะว่า วันนี้ไปทำธุระหลายที่แล้วอากาศร้อนมากเชฟก็เลยว่าเอาเป็นคลิป สบายๆแล้วเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านว่าเชฟได้อะไรไปบ้างเนาะ แล้วไปหาน้ำกระเจี๊ยบจิบกันครับผม ต้องตั้งหลักก่อนนะครับ โอ้โหแผ่นดินไหวนี่น่ากลัวมาก เชฟนี่ต้องยืนอันนี้เลยนะ มือแตะอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้โห น่ากลัวมาก ไหวอย่างนี้นี่ อันตรายมากเพื่อนๆ โอ้โห แล้วก็ไหวแรงมาก เชฟก็กลัวมาก ทีแรกนึกว่าเมาหัวที่ไหนได้ แผ่นดินไหวมันสะเทือนไปหมดเลย เพื่อนๆดูแลตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมีอะไร aftershock ออกมาอีกไหม หรือว่าจะมีอะไรที่มันประสบภัยกันมากขึ้น ตอนนี้เชฟกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเชฟขอจิบน้ำกระเจี๊ยบหน่อย เชฟก็ได้ของมากินหน่อยนึง มีถั่วต้ม มีลูกชิ้น แล้วก็มีถั่วเอาไว้ทอดทำ เอาไว้คั่วกับก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีหอมแดง แล้วนี่มันฝรั่ง เชฟก็จะเอาไว้ทอดเป็นมันชิปให้บีบีกิน สักวันเชฟจะทำมันชิปให้เพื่อนดูเนาะ ก็ซื้อมา 3 กิโลแล้วได้ข้าวสารมา 2 ถุง เชฟจะหุงข้าวสไตล์โรงแรมนะ สไตล์ข้าวญี่ปุ่น ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิ 1 ส่วน แล้วก็ข้าวเหนียว <coughs> เป็นข้าวเหนียว ถ้าเอาข้าวเจ้า 1 กระสอบเนี่ย เชฟก็จะใช้ข้าวเหนียวแค่ลิตรเดียว แล้วก็ได้อันนี้มาลังหนึ่ง น้ำกระเจี๊ยบ เดี๋ยวเชฟก็จะปิดคลิปแล้ว แล้วก็ของอัน <coughs> ขอโทษนะครับ แอดมินเพจก็ได้ข้าวนึ่งไก่ทอด มาอากาศร้อนมาก เชฟก็ไม่กล้าถ่ายนะ กลัวติดหน้าเด็กๆ แล้วก็ติดหน้าคนที่เขาไม่ค่อยแฮปปี้ที่กาดนัด เอาละ เดี๋ยวเชฟจะปิดคลิปละ ครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว <coughs> วันนี้ก็ไปหลายที่เลยนะครับ <coughs> เหนื่อยมาก ไปรวดทำธุระ ไปเคลียร์เรื่องโทรศัพท์มือถือให้แอดมินเพจก่อน เพราะว่าไม่ไหวอะ เดือนนึง แอดมินเพจนี่ <coughs> เดี๋ยวพูดไม่ค่อยคล่อง จิบน้ำกระเจี๊ยบหน่อยนะครับ หัวใจว้าวุ่นวัยรุ่น หัวใจว้าวุ่น เดือนนึงเกือบพันก็คงไม่ไหวนะครับ ต้องไปเคลียร์ก่อน เคลียร์เบอร์ เคลียร์โทรศัพท์ให้เขา แล้วก็เชฟก็เอาโทรศัพท์ไปซ่อมด้วย ให้มันกลับคืนสภาพเดิม แล้วก็ไปหลายที่เลยครับวันเนี้ย ก็เพิ่งกลับมา เชฟก็ได้ข้าวมา สองกระสอบ ได้หอมมา ได้ถั่วมา แล้วก็ได้ไอ้มันฝรั่งมา อันนี้ทอด วันหลังเชฟจะทำให้ดูเนาะ ทอดเฟรนช์ฟราย ทอดมันชิปอะ เชฟจะทำให้ดู แล้วก็ได้ถั่วต้ม แล้วก็ได้อันกับแกล้มมา ของแอดมินเพจก็ได้ข้าวนึ่ง ไก่ทอด หมูทอด ก็ได้ให้เขา แล้วก็ได้น้ำกระเจี๊ยบมาหนึ่งลัง ก็ขอขอบคุณแอดมินเพจเนาะ ก็ช่วยสอนให้เชฟทำ YouTube ได้เนาะ เชฟก็ไม่เก่งอะไรอะ เขาสอนให้เชฟก็โอเคให้อันนี้เขาหน่อย แล้วก็ถามว่ามีทะเลาะกันไหมก็มี ลูกอันกับอันพ่อเนาะ ก็กระทบกันหน่อยนึงก็สอน เชฟก็ทำจนเป็นทุกวันนี้ แล้วก็เจอ FC ด้วย FC ก็ทักที่ในห้าง ถามเชฟว่าไงรู้ไหม เชฟ หน้าร้านทอง เชฟมาซื้อทองเพิ่มเหรอ อ๋อ ไม่หรอก เชฟก็แวะมาดูราคา มันก็เหมือนเดิมนะ อันนี้เชฟจะคุยให้ฟังเล็กๆน้อยๆก่อนเนาะ เดี๋ยวเชฟจะปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวมันจะยาวเกิน มันก็จะมีขึ้น รีบาวด์ขึ้น แล้วก็ลงมารอ เอาไม่คุยละ เดี๋ยวค่อยคุยคลิปหน้าดีกว่า เทรดทองคำ EP 2 เนาะ เดี๋ยวเชฟจะทำให้ดู เอาละ คลิปหน้า คลิปเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้เชฟสวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ฝาก FC ใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube ให้ <coughs> เชฟโหน่งกินเที่ยวหน่อยนะครับ เชฟหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย